สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel TNIM TAPARIJ ก็วันนี้นะคะมิ้นได้รวบรวมคำถาม Q and A นะคะที่มีเพื่อนๆหรือว่าน้องๆนะคะเคยทักเข้ามาถามเกี่ยวกับเรื่องต่างๆของ SEAS นะคะว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะมิ้นก็ได้รวบรวมคำถามมาแล้วแล้วมิ้นก็จะมาตอบคำถามวันนี้นะคะให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังไปพร้อมๆกันเลยเผื่อว่ามีเพื่อนๆหรือว่าน้องๆคนไหนอยากจะรู้เหมือนกันว่าเอออันนี้มันเป็นยังไงนะต้องทำอะไรยังไงนะอยากรู้คำตอบเรื่องนี้จังเลยมิ้นก็จะมาตอบให้ฟังกันนะคะถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยค่ะ คำถามข้อแรกนะคะก็คือคำถามว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษจะสามารถเรียน SEAS ได้ไหมคะก็คำตอบคือได้ค่ะไม่มีปัญหาเลยนะคะอาจจะมีบ้างที่อาจารย์บางท่านเนี่ยเขาส่งสไลด์เป็นภาษาอังกฤษมาให้เรานะคะแต่ว่าเขาก็บรรยายภาษาไทยอยู่ดีอย่างที่มินเคยบอกนะคะว่า SEAS เนี่ยเรียนเป็นภาษาไทยส่วนใหญ่ค่ะแทบไม่เรียนภาษาอังกฤษเลยส่วนวิชาภาษาที่ต้องเลือกในปีสองนะคะก็จะมีภาษาโปรตุเกสที่อาจารย์ที่สอนเนี่ยเป็นชาวต่างชาตินะคะอันนั้นก็ใช้เป็นภาษาอังกฤษนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากใช้ภาษาอังกฤษเพราะว่าไม่เก่งก็เลี่ยงเรียนภาษานี้ไปก็ได้ค่ะก็ไปเลือกภาษาอื่นเอานะคะ คำถามข้อต่อไปนะคะก็คือเป็นคำถามยอดฮิตมากทักมาถามมินแบบเยอะมากจริงก็คือเรียนเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษคะก็อย่างที่มินเคยบอกไปแทบจะทุกคลิปนะคะว่าเราเนี่ยเรียนเป็นภาษาไทยค่ะก็เป็นครูคนไทยสอนนะคะสื่อสารเป็นภาษาไทยปกติเลยเราไม่ใช่ภาคอินเตอร์นะคะเราแค่เป็นสาขาพิเศษค่ะเพราะฉะนั้นก็เรียนเป็นภาษาไทยนะคะแต่ก็มีคลาสภาษาอังกฤษอย่างที่มินเคยบอกนะคะว่าในช่วงที่ไม่มีโควิดแล้วมีนักเรียนแลกเปลี่ยนมาเนี่ยเขาก็เปิดคลาสภาษาอังกฤษให้โรงเรียนค่ะแต่ว่าถ้าเราไม่อยากเรียนก็เรียนภาษาไทยค่ะปกติเพราะว่าหลักสูตรเนี่ยมันเป็นหลักสูตรภาษาไทยอยู่แล้วนะคะ คำถามข้อต่อมาเนี่ยก็เป็นคำถามยอดฮิตรองลงมาเลยค่ะคือจะมีคนทักมาย้ำมาถามกับมินว่ามีให้เลือกแค่แปดภาษาใช่ไหมใช่นะคะมีให้เลือกแค่แปดภาษาจริงๆค่ะก็คือมาเลเซียอินโดเมียนมาลาวฟิลิปปินส์เวียดนามเขมรแล้วก็โปรตุเกสค่ะมีแค่แปดภาษานะคะทุกคนไม่มีจีนสเปนหรือว่าใดๆก็คือไม่มีนะคะมีแค่แปดภาษานี้เอง คำถามต่อมานะคะเป็นคำถามที่มิ้นอยากจะเอามาตอบนะคะนั่นก็คือคิดถูกไหมถ้าเกิดว่าอยากจะเลือกเข้ามาเรียน SEA เพราะภาษามิ้นตอบตรงๆไม่ได้ว่าคิดถูกหรือคิดผิดนะคะเพราะว่าภาษาที่ SEA เนี่ยมันเป็นวิชาเฉพาะเนอะอาจจะอยากเรียนโปรตุเกสแต่ว่ามันไม่มีเปิดสอนอะไรอย่างงี้ก็คือเรียน SEA ก็จะได้เรียนโปรตุเกสถูกไหมคะแต่ว่าต้องถามตัวเองมากกว่าว่าไหวไหมถ้าจะต้องเรียนอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยเพราะว่ามันเป็นสหวิทยาการภาษาหนึ่งตัวหนึ่งภาษาที่เราเรียนต่อเทอมเนี่ยแต่ปีสองขึ้นไปเนี่ยเราไหวหรือเปล่าถ้าจะต้องตามเก็บวิชาภูมิศาสตร์วิชา ไอ อาร์ กฎหมายอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ คือต้องถามตัวเองว่าไหวไหมที่จะเก็บวิชาแนวสังคมแนวประวัติศาสตร์พวกนี้ควบคู่กับการได้เรียนภาษา ถ้าคิดว่าไม่ไหวก็ไม่แนะนำให้เรียนค่ะ เพราะว่ามันมีผลนะคะ ต่อเกรดเฉลี่ยที่บางคนอาจจะเครียดเรื่องนี้นะคะ แต่ถ้าคิดว่าเออไหวสู้ตายแบบอยากมาเรียนมาเรียนได้เลยค่ะมิ้นคิดว่าก็รับได้แน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าสนใจภาษาแบบแค่ภาษาไม่ได้สนใจเรื่องประวัติศาสตร์สังคมเศรษฐกิจอะไรอย่างนี้ไม่อยากเรียนเลย อยากเรียนแค่ภาษาก็ให้คิดดีๆนะคะว่าเออเนี่ยจะไปไหวหรือเปล่า เพราะว่ามันเยอะจริงๆค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าให้มินพูดในมุมของมินนะคะ ถ้าเกิดว่ามินเป็นคนที่อยากจะเรียนภาษา แล้วเข้ามาเรียน SEAS มินมองว่ามันไม่คุ้มกันเลยค่ะกับการได้เรียนภาษานั้น เพราะว่าถ้ามินไม่ถนัดแบบว่าแนวสังคมแนวประวัติศาสตร์แล้วเข้ามาเรียนมันค่อนข้างจะหนักหนักมากๆค่ะทุกคนหนักมากจริงๆ อันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวของมินนะคะ คำถามข้อต่อไปนะคะ มันเป็นคำถามที่ฮอตฮิตเหลือเกินแล้วมินก็แทบจะตอบไม่ได้เลยนะคะ มันเป็นคำตอบที่มินให้ไปกว้างมาก นั่นก็คือเรียนจบไปทำอาชีพอะไร ก็คือมันทำอาชีพได้หลายอย่างมากค่ะ อย่างที่มินบอกว่าเราเรียนเป็นสหวิทยาการ แต่ว่าถ้าอิงตามที่ในใบหลักสูตรเขาเขียนเอาไว้ก็คือสามารถไปเป็นนักวิชาการไปเป็นทูตไปเป็นมัคคุเทศก์ไปเป็นล่ามอะไรเงี้ยคือไปเป็นได้นะคะ แต่ว่ามันก็แล้วแต่เลยว่าเราจะเอาความรู้อะไรจากที่เราเรียนมาเนี่ยไปประกอบอาชีพไหน ซึ่งตอนนี้มินก็ยังไม่รู้นะคะว่ามินจะทำอาชีพอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องโดยตรงที่มินเรียนเกี่ยวกับ SEAS อย่างหนึ่งที่มินคิดก็คือแอร์โฮสเตสนะคะ แล้วก็อยากเป็นทูตก็ไม่รู้จะตอบคำถามจริงๆยังไงนะคะ ข้อนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ข้อต่อไปนะคะก็เป็นคำถามที่โอ้มินอยากตอบเหมือนกันนะคะ ก็คือสามารถเลือกวิชาโทเป็นภาษาอื่นได้ไหม เช่นเกาหลี จีน ญี่ปุ่น โอเค ก็คือมินไม่แน่ใจว่ามันสามารถทำได้ไหม คิดว่าควรจะทักไปถามกับทางโครงการโดยตรงดีกว่าว่ามันสามารถทำได้ไหม เพราะจริงๆเท่าที่มินทราบเนี่ยวิชาบางวิชา เช่น ถ้ามันเป็นวิชาเฉพาะอย่างวิชาภาษาทุกภาษาของเราในเอกซีนะคะ สาขาอื่นเนี่ยเขาจะมาเลือกเรียนเป็นวิชาเลือกเสรีไม่ได้ เพราะมันเป็นรหัส เอส อี คือรหัสวิชาเฉพาะของเรานะคะ ก็จะเปิดสอนแค่นักศึกษาที่เรียนเอกซีนะคะ มินก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวิชาอื่นเนี่ยมันสามารถเรียนได้ไหม แต่ว่ามินเคยไปถามรุ่นพี่มานะคะว่าวิชาพวกนี้จะสามารถเรียนเป็นวิชาโทได้ไหม ไม่ใช่ต่อปริญญาโทนะคะ แต่เลือกเป็นวิชาโท ก็คือมันมีวิชาเลือกเสรีในตอนปีสามนะคะ เราอาจจะไปโรงเรียนวิชาภาษาของที่อื่นก็ได้ เช่นที่รังสิตอาจจะเปิดสอนเกาหลีนะคะ ก็สามารถไปโรงเรียนได้ อันนี้มินก็ไม่แน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน เพราะว่ามินก็ยังไม่อยู่ปีสามยังไม่ถึงวิชาเลือกเสรีนะคะว่ามันทำได้ไหม ถ้าเกิดว่าอยู่ปีสามเนี่ยอาจจะมาบอกทุกคนอีกทีว่าเออมันทำได้หรือไม่ได้นะคะ แต่ว่าสมมติว่าถ้ามันเลือกได้จริงๆเนี่ยวิชาที่เราเลือกเสรีไปเรียนที่รังสิตเราก็ต้องไปเรียนที่รังสิตค่ะ แล้วพอถึงเวลาคาบเรียนของเราเราก็ต้องกลับมาเรียนที่ท่าพระจันทร์อีก ซึ่งมันจะหลายต่อมาก มินแนะนำว่าถ้าเกิดสมมติว่าอยากเรียนภาษาคืออยากอยากเรียน SEA ด้วย แต่ก็อยากเรียนภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาที่อยู่ใน SEA เหมือนกัน ก็ให้ไปโรงเรียนกับธรรมศาสตร์นะคะเขามีเปิดสอนเป็นคอร์สภาษาแต่ละภาษาอยู่นะคะ เดี๋ยวมินจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างนะคะทุกคนให้เข้าไปดูช่องทางการเรียนตรงไหนนะคะ เพราะว่ามินก็เรียนภาษาสเปนกับตรงนี้อยู่นะคะ เพราะว่ามินอยากเรียนสเปนมากค่ะทุกคนห้ามใจไม่ไหวจริงๆ ก็ประมาณนี้ค่ะ แนะนำว่าถ้าสนใจภาษาจริงๆอ่ะอย่ารอให้มันเลือกเป็นวิชาโทหรือไปอะไรเลยไปเรียนภาษาด้านนั้นจะดีกว่านะคะ ต่อไปนะคะเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องคะแนนเริ่มการรับเข้าหรืออะไรอย่างนี้บ้างดีกว่านะคะ สลับสลับกันคำถามต่อมานะคะคือเทียบคะแนนและก็คำนวณการยื่นเข้ายังไงคะ คือคำถามพวกนี้ถามมิ้นเข้ามาเยอะมากแบบเยอะมากจริงนะคะ คือมิ้นอะไม่ได้ตามตรงนี้นะคะ เพราะว่าเกณฑ์มันก็เปลี่ยนทุกปีเลยมิ้นก็ไม่เข้าใจว่าจะเปลี่ยน ที แคส ทำไมทุกปีนะคะ การคำนวณก็เปลี่ยนทุกปีเลย แล้วมิ้นก็ไม่ได้ตาม เพราะว่ามินก็มีเรียนมีสอบอะไรของมิ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะมิ้นไม่ได้กะจะสอบเข้าใหม่อะไรมิ้นก็เลยไม่ได้ตาม มินแนะนำว่าคำนวณคะแนนมันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละค่ะ ให้ไปติดตามเพจ เช่นเว็บเด็กดีหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ที่เขาแบบว่าคำนวณคะแนนคำนวณออกมานะคะ เพราะว่ามินก็คำนวณไม่เป็นเหมือนกัน ถ้าไม่ใช่ปีที่มินยื่นเข้านะคะ แล้วมันก็เปลี่ยนทุกปีเลยอะมินต้องขอโทษจริงๆนะคะ เวลาที่มินได้รับคำถามแบบนี้มา มินจะตอบไม่ได้เพราะว่ามินไม่รู้มินไม่ได้หาความรู้ตรงนี้จริงๆมินอยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะ เพราะว่ามินไม่ได้จะไปสอบเข้าใหม่ มินก็มีเรียนของมินนะคะอาจจะไม่ได้ไปหาความรู้ตรงนี้มาให้นะคะ ต้องขอโทษด้วยค่ะ แล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งที่ถามมาเยอะพอๆกับคำถามที่แล้วเลยนะคะ นั่นก็คือคะแนนออกแล้วได้เท่านี้ยังพอมีหวังไหม ก็คือมิ้นตอบให้ไม่ได้จริงๆอีกแล้วนะคะว่ามันพอมีหวังไหมเพราะว่าแต่ละปีคะแนนสูงต่ำมันก็ไม่เท่ากันมิ้นไม่สามารถไปรู้ได้เลยว่า ปีนี้จะมีเด็กคะแนนสูงสุดเท่านี้ต่ำสุดเท่านี้ควรจะได้เท่านี้เท่านี้นะคะ มิ้นไม่รู้จริงๆ ให้เพื่อนๆหรือว่าน้องๆเนี่ยไปเทียบคะแนนแต่ละปีเอาดีกว่านะคะ หรือไม่ก็เดี๋ยวมิ้นจะมีตัวช่วยหนึ่งที่มิ้นจะทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ จะได้แบบว่าเป็นการช่วยตัวเองตัดสินใจแล้วก็เผื่อจะได้พูดคุยแลกเปลี่ยนหรือว่าทราบถึงคะแนนของคนที่คิดจะยื่นเข้ามาซีด้วยเดี๋ยวมิ้นจะบอกท้ายคลิปนะคะ เพราะฉะนั้นก็รอจนถึงท้ายคลิปกันนะคะ โอเค และคำถามนี้ก็ฮิตเหมือนกันนะคะที่ถามมินเข้ามา ซึ่งก็โอ้จึกเลยทีเดียวนะคะ ก็คือคำถามว่าพี่เตรียมตัวสอบเข้ายังไง อ่ะโอเค มินจะมาบอกทุกคนตรงนี้เลยนะคะว่ามินรู้สึกว่ามินอะเตรียมตัวสอบเข้าไม่ค่อยดีเลย มินอ่านหนังสือเละเทะมากเลยนะคะ ทุกคนมันไม่ค่อยเป็นชาคือมันไม่ค่อยสวยหรูเหมือนที่มินคิดเอาไว้นะคะ เวลาที่มินเข้าไปถึงสนามสอบแล้วมินก็ค่อนข้างที่จะทำได้ไม่ดีอย่างที่มินคาดหวังเอาไว้กับตัวเองนะคะ ก็มินเตรียมตัวไม่ดีเลยนะคะ ในปีที่มินยื่นเข้า แต่มินคิดว่าเกรดเฉลี่ยมินเนี่ยมันก็มีผลนะคะ เพราะว่ามินค่อนข้างจะทำเกรดเฉลี่ยไว้ดีมากในตอนมัธยมนะคะ มินคิดว่ามันดีมากจริงๆนะคะเดี๋ยวมินจะใส่เอาไว้ว่ามินได้ จี พี เอ เท่าไหร่นะคะทุกคน เท่านี้มิ้นก็คิดว่าตรงเนี้ยมันอาจจะช่วยมิ้นได้มากเลยนะคะทุกคนสำหรับมิ้นก็คือไม่ได้เตรียมตัวดีอะไรนะคะคะแนนก็คืออยู่กลางๆจริงๆแต่ว่าคิดว่าคิดเองนะคะคิดเองว่าเออเกรดเฉลี่ยมันอาจจะช่วยก็ประมาณนี้ค่ะการเตรียมตัวของมิ้น ต่อไปเป็นคำถามที่ชวนจึกอีกเหมือนกันนะคะทุกคนก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีคำถามนี้ถามเข้ามาก็คือพี่ได้คะแนนสอบเข้าเท่าไหร่ <laughs> ก็คือ มิ้นไม่คิดว่ามันจะมีคำถามนี้เข้ามาเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันก็ถามมาแล้วไม่คิดว่ามิ้นบอกทุกคนไปตรงนี้เลยก็ได้ค่ะเพราะว่ามันก็ผ่านมาแล้วมันก็สอบเข้ามาแล้วแล้วมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับมิ้นแล้วมิ้นจะบอกตัวเลขวิชาเก้าวิชาสามัญแล้วก็โอเน็ตนะคะเพราะว่ามิ้นไม่ได้ใช้ แกด แพด นะคะมิ้นไปสอบก็จริงแต่ว่ามันเป็นสนามสอบแรกของมิ้นแล้วมิ้นเตรียมตัวไม่ดีมันค่อนข้างเละเทะมากนะคะมิ้นไม่ได้ยื่นอยู่แล้วมิ้นก็เลยทิ้งก็เลยไม่ได้เก็บไว้แล้วนะคะทุกคนแล้วก็ไม่ได้คิดจะไปขุดหาด้วยเพราะว่ามิ้นเข้าได้รอบสามไม่ได้เข้าได้รอบสี่อ่ะมิ้นก็เลยไม่ได้เก็บเอาไว้แต่ว่ามิ้นก็จะมาบอกคะแนนที่มิ้นมีอยู่นะคะทุกคนมาไปฟังกันเลยค่ะพร้อมๆกันเลยเก้าวิชาสามัญก่อนนะคะทุกคนมิ้นยื่นไปสามวิชานะคะที่มิ้นไปสอบแล้วก็ยื่นก็คือไทยนะคะมิ้นได้หกสิบบวกนะคะเอ่อสังคมนะคะมิ้นได้สี่สิบบวกนะคะแล้วก็ภาษาอังกฤษมิ้นได้ห้าสิบบวกค่ะก็คือบอกแล้วนะคะว่ามันค่อนข้างน้อยนะคะเป็นคะแนนกลางๆอ่ะมาที่ โอเน็ต กันบ้างดีกว่าก็ ภาษาไทยนะคะมินได้หกสิบบวกค่ะทุกคนคณิตศาสตร์นะคะมินได้สามสิบค่ะทุกคนสามสิบเป๊ะแล้วก็วิทยาศาสตร์มินก็ได้สามสิบบวกนะคะทุกคนส่วนสังคมมินได้สี่สิบบวกค่ะจะมีภาษาอังกฤษที่ได้เยอะหน่อยนะคะได้เจ็ดสิบบวกค่ะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนมินก็เช็คของปีตัวเองนะคะตอนที่คะแนนสูงต่ำออกมาว่าเอกซีเนี่ยคะแนนสูงต่ำเท่าไหร่นะคะในรอบที่มินยื่นเข้าคือมินอ่ะก็ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำหรือว่าเกณฑ์ที่สูงหรือกลางๆนะคะจริงๆคะแนนตอนที่มินยื่นเข้าอ่ะมันก็ค่อนๆไปแบบว่าเลยค่าเฉลี่ยตรงกลางไปค่อนสูงนิดนึงนะคะทุกคนในปีที่มินยื่นเข้าซีมานะก็ประมาณนี้แต่ว่าก็อย่างที่มินบอกอ่ะมันไม่เหมือนกันอ่ะปีที่เพื่อนๆหรือว่าน้องยื่นเข้ามามันอาจจะมากกว่านี้อาจจะต้องทำคะแนนให้มากกว่านี้นะคะเพื่อจะสอบติดก็แล้วแต่ปีนะ โอเคค่ะคำถามต่อไปอันนี้ก็ได้รับคำถามมาเยอะเหมือนกันเยอะมากจริงๆนะคะนั่นก็คือ SEAS เปิดรับรอบ port ไหมเปิดค่ะเปิดแน่นอนค่ะ SEAS เนี่ยรับรอบ port นะคะ แล้วก็คำถามที่ต่อเนื่องกันมาเลยเนี่ยก็คือแล้วสัมภาษณ์รอบ port เรื่องอะไรสัมเป็นภาษาไทยหรือเป็นภาษาอังกฤษก็คือสัมเป็นภาษาไทยส่วนใหญ่นะคะแล้วก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับอาเซียนเนี่ยแหละค่ะให้ติดตามข่าวช่วงนั้นๆเอาไว้นะคะเผื่อมีเหตุการณ์สำคัญอะไรอาจารย์ที่สัมภาษณ์เขาจะถามนะคะอันนี้มินไปถามเพื่อนมินที่เข้ารอบ port มานะคะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็จะถามเกี่ยวกับตัว port ที่เอามาส่งด้วยค่ะว่าให้อธิบายกิจกรรมที่เราทำมาประมาณนี้นะคะเห็นบอกว่ามีเขียนเรียงความด้วยนะคะก็อาจจะถามเกี่ยวกับเรียงความแต่มินก็ไม่รู้ว่าเกณฑ์รอบ port เนี่ยมันจะเหมือนเหมือนกันทุกปีไหมแต่ว่าปีของเพื่อนมินที่ยื่นเข้ามาก็ประมาณนี้ค่ะ มาถึงเรื่องทริปบ้างดีกว่าคำถามเรื่องทริปนะคะทริปภาคสนามจำเป็นต้องค้างคืนทุกครั้งไหมมันไม่จำเป็นที่จะต้องค้างคืนทุกครั้งนะคะมันขึ้นอยู่กับว่าอาจารย์เนี่ยเขาจัดให้เราไปทริปแบบไหนไปเช้าเย็นกลับแบบ one day trip หรือว่าต้องไปค้างหรือว่าต้องออกต่างประเทศก็น่าจะค้างแน่ๆหรือว่าไปต่างประเทศแต่ว่านัดแต่เช้าเลยแล้วก็กลับแบบเย็นมืดๆอะไรประมาณนี้นะคะก็แล้วแต่อาจารย์ค่ะมันไม่จำเป็นว่าจะต้องไปค้างทุกครั้งนะคะ คำถามข้อต่อมาก็คือมิ้นโดนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันแล้วก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะคะนั่นก็คือช่วยแนะนำหอให้หน่อยได้ไหมมิ้นบอกทุกคนก่อนนะคะว่ามิ้นอ่ะไม่ได้อยู่หอนะคะก็คือหนึ่งมาเรียนออนไลน์ด้วยแล้วก็สองคือมิ้นเคยไปติดต่อหอไว้ที่หนึ่งนะคะแล้วก็รู้ว่าเรียนออนไลน์มิ้นก็เลยยกเลิกสัญญาไปนะคะแล้วตอนนี้ก็คือออกรถมาขับแล้วค่ะก็คิดว่าน่าจะไปกลับคงไม่ได้อยู่หอแล้วนะคะมิ้นก็ไม่รู้จะแนะนำหอยังไงจริงๆนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันปกติเนี่ยมินก็มี plan คิดเอาไว้ว่าจะทำคลิปรีวิวหอกับเพื่อนในเอกซีที่อยู่หอให้ทุกคนได้ดูนะคะก็คงต้องรอตอนที่เวลามันปกติก่อนนะคะมินถึงจะทำให้ได้นะคะทุกคนก็ต้องขออภัยเรื่องหอด้วยนะคะมินแบบว่าไม่รู้จริงๆค่ะทุกคน คำถามข้อต่อไปนะคะอันนี้ก็ได้มาไม่เยอะมากนะคะบังคับเรื่องชุดนักศึกษากับทรงผมหรือเปล่าไม่บังคับนะคะไม่บังคับใส่ชุดนักศึกษาแล้วก็ไม่ได้บังคับด้วยว่าปีแรกห้ามใส่ทรง A ต้องใส่พิษเท่านั้นคือใส่ไปเวทมาก็ได้นะคะไม่มีบังคับอะไรเลยอยากจะทำผมสีอะไรทำผมทรงไหนทำอะไรมาจะยืดจะย้อมจะดัดจะลอนจะแบบตีโป่งผมมาเรียนก็คือทำได้หมดเลยนะคะมันอิสระเสรีมากแต่ว่าเรื่องชุดไปเวทเนี่ยตอนเข้าสอบก็สามารถใส่ได้แต่ว่าขอให้มันเป็นไปเวทที่สุภาพนะคะเพราะว่าเราต้องไปสอบนะคะ คำถามข้อนี้ก็เยอะมาเหมือนกันนะคะนั่นคือคำถามว่าเรียนเวลาไหนเริ่มเรียนกี่โมงเรียนเวลาปกติเนี่ยแหละค่ะมันไม่ใช่ภาคค่ำเนอะมันเป็นโครงการพิเศษแต่มันไม่ใช่ภาคพิเศษนะคะทุกคนก็คือเรียนเวลาปกติเลยคาบเช้าเริ่มเก้าโมงถึงเที่ยงค่ะคาบบ่ายเริ่มบ่ายโมงถึงบ่ายสี่โมงนะคะเรียนจันทร์ถึงศุกร์ค่ะทุกคนประมาณนี้นะคะแต่ว่าอาจจะมีบ้างตอนปีหนึ่งมินก็เคยโดนอาจารย์นัดเรียนตอนช่วงค่ำนะคะเย็นๆแต่ว่าไม่ได้เป็นทุกวิชานะคะเป็นบางวิชาในช่วงที่อาจารย์เขาอาจจะไม่ว่างสอนในตอนนั้นนะคะก็นัดเรียนตอนเย็นแต่คิดว่าถ้ากลับไปเรียนที่มอปกติอาจจะไม่มีคลาสเรียนตอนเย็นนะคะนี่มินคิดว่ามันน่าจะไม่มีน่าจะเป็นแค่ตอนออนไลน์นั่นแหละที่อาจารย์เขาไม่ว่างแล้วก็สอนตอนเย็นเพราะว่าเราน่าจะว่างกันอยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์คงคิดแบบนี้ โอเคค่ะก็มาที่คำถามต่อไปกันเลยค่ะสามารถกู้กยศหรือกรอได้ไหมกู้ได้ค่ะกู้ได้ทั้งกยศแล้วก็กรอเลยนะคะถ้าเกิดว่าติดมาแล้วเนี่ยก็ให้ติดต่อกับเพจโครงการ ซี เลยค่ะถ้าเกิดว่าต้องการจะกู้นะคะเพื่อดูว่าคุณสมบัติของเราเนี่ยผ่านไหมก็สามารถติดต่อไปได้เลยค่ะ อีกคำถามที่ถามต่อเนื่องกันนะคะนั่นก็คือคำถามที่ว่ามหาลัยหรือคณะมีทุนให้นักศึกษาไหมมีค่ะมีหลายทุนด้วยนะคะก็ให้ติดตามได้ที่เพจคณะศิลปศาสตร์ธรรมศาสตร์หรือว่าเพจมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะเดี๋ยวมิ้นจะทิ้งพวกเพจหรือช่องทางติดต่ออะไรไว้ให้ข้างล่างนะคะถ้าเกิดมีคำถามที่มิ้นตอบไม่ได้แล้วมันเป็นคำถามเฉพาะเฉพาะเนี่ยก็เข้าไปถามที่ทางเพจได้เลยนะคะ ต่อมาค่าหน่วยกิตคือค่าอะไรต้องจ่ายทุกวิชาไหมอ่ะโอเคมินคิดว่าอาจจะมีคนสับสนคำว่าค่าหน่วยกิตหน่วยกิตละเท่านี้เท่านี้นะคะจริงๆแล้วค่าหน่วยกิตมันก็เหมือนค่าวิชาเพียวๆเลยค่ะทุกคนมันก็คือค่าวิชาเลยไอ้ที่เห็นว่าเลขมันเยอะเนี่ยมันมีค่าอย่างอื่นมานะคะเช่นค่าบำรุงรักษาค่านู่นค่านี้ค่านั่นแต่คำว่าหน่วยกิตเนี่ยคือค่ารายวิชานะคะมันแล้วแต่ว่าวิชานั้นน่ะจะบังคับเรียนกี่หน่วยกิตแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นสามหน่วยกิตอยู่แล้วนะคะของเอกซีจะให้มินเทียบเนี่ยมันก็เหมือนเวลาเรียนที่โรงเรียนสมัยมัธยมอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะที่แบบว่าภาษาไทย หนึ่งจุดห้า หน่วยกิตนะเลขเพิ่มสองหน่วยกิตเลขพื้นหนึ่งหน่วยกิตอะไรประมาณนี้นะคะก็คือเหมือนกันเลยแต่ว่าที่มหาลัยเนี่ยก็คือเก็บหน่วยกิตเหมือนกันเป็นสามหน่วยกิตงงไหมทุกคนงงไหมแต่ที่อยากจะย้ำเลยอ่ะคือมันไม่ใช่ค่าที่เก็บเพิ่มเติมนะคะมันคือค่าเทอมเพียวๆเลยนะคะทุกคนเราจ่ายวิชาที่เราลงเรียนนะคะวิชาไหนที่เราไม่ได้ลงเรียนหรือว่าเราเซมออกไปแล้วเราก็ไม่ต้องไปจ่ายวิชานั้นนะคะสรุปแล้วหน่วยกิตก็คือค่าเทอมเพียวๆเนี่ยค่ะค่าวิชานั้นเพียวเลยเช่นวิชา เอส อี สองหนึ่งศูนย์ต้องเรียนสามหน่วยกิตหน่วยกิตละ หนึ่งพันห้าร้อย ก็จ่าย สี่พันห้าร้อย นะคะทุกคนประมาณนี้มินยกตัวอย่างให้นะคะมันเป็นค่าเทอมเพียวๆเลยไม่ใช่ค่าเพิ่มเติมอะไรนะคะทุกคน คำถามต่อมาคำถามสุดท้ายที่มินจะตอบในวันนี้นะคะนั่นก็คือช่วงโควิดทางสาขาลดค่าเทอมให้ไหมลดให้นะคะต้องลดสิคะไม่ลดก็ได้กันบ้างแล้วใช่ไหมอ่าปีหนึ่งเทอมหนึ่งเลยได้มา สามพันหกร้อย บาทเทอมสองนะคะคืนมา สี่พันแปดร้อย บาทค่ะแล้วก็ปีนี้นะคะที่มินกำลังเรียนอยู่ก็ลดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน มินก็หวังว่าคำถามที่มินรวบรวมมาตอบเป็นคลิป Q and A ให้เนี่ยจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหรือว่าน้องๆที่อยากจะเข้าเอกซีนะคะ หวังว่าจะได้รู้อะไรกันเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรก็ทักมาถามมินได้เหมือนเดิมนะคะ ถ้ามินตอบได้มินก็จะรีบตอบค่ะ ถ้าไหนที่มินไม่รู้มินก็จะพยายามหาคนมาช่วยตอบให้นะคะ แล้วก็คำถามอะไรที่มินตอบไม่ได้นะคะ ที่เป็นคำถามทางเฉพาะเนี่ยมินก็แนะนำให้ติดต่อกับทางมหาลัยทางเพจคณะแล้วก็ทางเพจโครงการ ซี โดยตรงนะคะ มินจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะคะ ทุกคนย้ำอีกทีเลื่อนลงไปดูกันได้นะคะ มินจะทิ้งเอาไว้ให้ ให้ทักไปถามตรงนั้นดีกว่า ถ้าเป็นคำถามโดยเฉพาะเจาะจงนะคะ อาจจะตอบช้าบ้างเร็วบ้างก็ให้ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางโครงการทางคณะเขาก็จะมาตอบให้นะคะ แล้วก็ที่มินบอกไว้ว่า มินจะมาบอกตัวช่วยว่าจะเทียบคะแนนยังไง สอบเข้าอะไรยังไง จะรู้ได้ไงว่าคะแนนเท่านี้จะติด ซี ไหม ปีนี้เนี่ยเป็นปีของเด็ก หกห้า ที่จะเข้ามาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมินก็ได้สร้าง ไลน์ Open Chat เอาไว้แล้วค่ะทุกค นนี่ค่ะ สแกนเข้ามาได้เลยนะคะนี่มิ้นสร้างเอาไว้ให้เด็กหกห้าที่จะยื่นเข้าเอกซีนะคะได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะคะอาจจะมาแชร์คะแนนกันคุยกันแลกเปลี่ยนกันหรือมีคำถามก็ถามเข้ามานะคะมิ้นก็จะเข้าไปตอบในนี้ด้วยนะคะหรือว่าเป็นคำถามที่มิ้นไม่รู้มิ้นก็อาจจะไปถามเพื่อนของมิ้นหรือว่าไปหาคนมาช่วยตอบให้จนได้นะคะทุกคนก็ถ้าใครเป็นเด็กหกห้าที่อยากจะเข้าเอกซีปีนี้ก็สแกนเข้ามาเลยค่ะมาพูดคุยกับเพื่อนที่อยากจะเข้าเหมือนกันนะคะแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะคะนี่ค่ะ จบไปแล้วนะคะกับคลิปรวบรวมคำถาม Q and A ที่เคยถามมิ้นเข้ามานะคะว่าเป็นคำถามอะไรยังไงบ้างก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้มิ้นด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะคลิปที่มิ้นจะลงเกี่ยวกับ เอก ซี นะคะก็วันนี้มีเท่านี้แหละค่ะทุกคนมิ้นต้องขอไปก่อนนะคะก็บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้า